วันนี้ ไม่เจอปัญหาเลยนะครับไม่เจอปัญหา ที่พี่น้อง เราจะพูดคุยกัน ปีหน้าสเตงจะเข้าแข่งอีกไหมครับปีหน้าครับ พร้อมแล้วครับ ฟังเสียงนกหวีดนะครับ เอาละครับปล่อยเลยครับ5ตัว นี่ครับนี่ครับว่าวขั้นเทพขึ้นไปแล้วครับ5ตัว ใครจะเป็นยังมีอยู่นะครับ บ้านลูกกาใช่ไหมครับโอ้โหลูกเดียววิ่งกันนี่ก็เยอะเลย ถอดเสื้อเลยเว้ย โอ้ ได้ไปแล้ว10,000 บาท อย่าลืม เอาแล้วครับรอบที่2ครับถ้าตัดไม่ได้ไม่ต้องตัดนะครับรอบที่1ตัวที่ ขอเสียง
มาร่วมกิจกรรมดีๆที่ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยะลารับรางวัลนี่ลุงเถียนขึ้นเองเลยลุงเถียนอย่าเอาว่าวบังหน้านะคะลุงเถียน เดี๋ยวเชิญคุณลุงเถียนทางด้านข้างเวทีค่ะและต่อไปนะคะรางวัลชนะค่ะก็สวยงามนะคะแล้วก็ขึ้น เป็นปีแรกด้วยที่ได้รับรางวัลนะคะปีที่แล้วมาแต่หัววันไม่ได้จากจังหวัดยะลานะคะ ซึ่งเป็นว่าวประเภทด้วยนะคะ ค่ะ โอ้แรกก็คือรอบภาคพื้นดินแล้วก็อยู่บนท้องฟ้าที่ ทำเปรียบขอบคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะต่อไปนะคะเพิ่งจบลงไป ค่ะขอเสียงกองเชียร์ทีมสตาร์นะคะขอเสียงบ้านทุ่งคาหน่อยค่ะ นั้นร่วมกิจกรรมแล้วก็มีรอยยิ้มร่วมกันไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธนะคะหรือ